คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพระครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ ในวรรณะเก้าข้อสาม วรรณะเก้าข้อสามอัปปิจฉะ มีเนื้อหาต่างกับข้อแปดอปปัจจยะอย่างไรคะ น้อมกราบ พ่อด้วยเศียรเกล้าค่ะ อ่า ก็ นะขออธิบายพอสังเขป อัปปิจฉะแปลว่ามักน้อย คือคน ชอบที่จะมีน้อยๆไม่ชอบที่จะมีมากๆอัปปิจฉะ เธอก็แปลเป็นภาษาเป็นศัพท์ว่ามักน้อย สรุปก็เป็นคนที่ไม่ไม่ต้องการความร่ำรวย เป็นคนที่จะกล้าจน ชอบที่จะเป็นคนจนๆไม่ชอบที่จะเป็นคนรวยๆคนอย่างนี้ก็มีเนาะ มีไหม เออตอบได้เต็มคำดีพวกเรา คนที่จะชอบจนๆแล้วจนมีความสุขไหม เออมีความสุขอีก มีความดีงามได้ไหม ได้อีกมีความดีงามได้อีกเป็นประโยชน์ต่อโลกก็ได้ไหม ได้อีกเป็นประโยชน์ต่อโลกกับคนรวยด้วยคนรวยเนี่ยเป็นคนชิบหาย เป็นคนโลภโมโทสันกอบโกย นะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อโลกแต่เป็นคนเป็นภัยต่อโลกคนรวย จริงเนี่ยอาตมาพูดสัจจะนะอาตมาไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปถล่มทลายใครแต่พูดสัจจะสู่ฟังไม่รู้ว่าคนรวยเขาจะฟังบ้างหรือเปล่าโทรทัศน์อย่างเราเนี่ย นะ เขาก็ดูนู่นดูหุ้นดูกิจการดูอะไรต่ออะไรคนมีบ้านหรูๆมีรถรวยๆเหมือนอย่างพวกกับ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 โจ้อะไรนี่เขาก็ เออน่าจะมีอย่างนี้บ้างเราไม่ได้ทุจริตอย่างภูมิกับโจ้เราก็มีอย่างนี้ใครจะมาว่าอะไรเนาะเออ อัปปิจฉะ กับอัปปจยะอัปปจยะแปลว่าไม่สะสม การกล้าจนหรือเป็นคนมักน้อยเป็นคนมีชอบจะมีน้อยๆกับคนไม่สะสม มันมีนัยยะที่คล้ายกันไม่สะสมมันก็ไม่ไม่มีมาก มีน้อยๆมันก็ มันก็เป็นคนไม่สะสม แต่คนจะมีน้อยๆแต่สะสมไปก็ได้เนาะ แต่คนไม่สะสมนี่ถึงเป็นลำดับแปดสูงกว่าระดับ ระดับสี่สาม อปปิชานี่มาระดับสามของวรรณะเก้า
ครับ
นะอปจยะมาระดับแปด นะไม่สะสม
คนคนที่มักน้อยนี่ถึงยังไงสมบัติเขาก็ยังมีเยอะอยู่
มียังมีมันมีน้อยๆอปจยะนี่ไม่สะสมเลย
แต่ว่าใจเขาเนี่ย ครับ
อย่างพวกเรานี่หลายคน มาก มากด้วยพวกเราจะบอกว่าสะสมอย่างคนโลกโลกก็สะสมไม่สะสมแล้ว แต่ก็ นะบางคนก็สะสมไม้จิ้มฟันบางคนก็สะสม เศษอะไรนั่นนั่นนี่นี่อะไรบ้างก็เท่านั้น นะก็ไม่ได้ไปสะสมจะไปสะสมเหมือนอย่างแต่ก่อนสะสมเพชรสะสมทอง สะสมธนบัตรสะสมอะไรต่ออะไรเนี่ย บางคนก็ไปสะสมปัญญาไปสะสม สามีอะไรไปหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ก็ไม่สะสมแล้ว นะไม่สะสม เป็นคนที่หมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย สุดท้ายไม่สะสมแล้วจนกระทั่งรู้จักปรมัตถ์ จิตเจตสิกรูปนิพพาน ไม่สะสมแม้แต่ความเป็นตัวตน อะไรอย่างเงี้ยนี่ลึกซึ้งไปอย่างนั้น นะเอาละอธิบายแค่นี้ก็คงจะพอสมควร อปิจฉะมักน้อยจะยังมีอยู่ถ้าอปัจจยะน่ะสูงกว่าถึงอยู่ระดับแปด